สวัสดีครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี มาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้านะครับส้มโอนะครับทับทิมเชนเชลเลอร์นะครับทับทิมเชลเลอร์ ตลาดค้าส้มโอที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับที่ตลาดไทร้านทรัพย์สำรวยครับผมนะครับ จำหน่ายส้มโอทุกสายพันธุ์นะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่นะครับพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี มาชมบรรยากาศตลาดค้า ส้มโอครับผมนะครับส้มโอทับทิมนะครับ สีแดงครับผมนี่สีแดง เนื้อข้างในสีแดง ทับทิมเชลเลอร์ ราคากิโลกรัมละสามสิบบาทครับผม สวยสดงดงามครับ เยอะแยะมากมายนะครับที่ร้านทรัพย์สำรวยนะครับจำหน่ายส้มโอทุกสายพันธุ์ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับที่ร้านทรัพย์สำรวยนะครับ เยอะแยะมากมายนะ ฝั่งนี้ด้วยนะฮะ ร้านทรัพย์สำรวยป้ายสวยมาก ร้านทรัพย์สำรวยนะครับ เป็นตลาดกลางค้าส้มโอที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับที่ตลาดไทยนะครับดงส้มโอนะครับจำหน่ายส้มโอทุกสายพันธุ์นะครับ จำหน่ายจากสวนนะสดจากไร่มาจากสวนก็มีนะครับนี่เป็นส้มโอไทยรสนะครับผมนี่ครับส้มโอทองดีนะครับ ส้มโอทองดี มีเยอะแยะมากมายนะครับหลากหลายร้านนะครับให้เลือกครับ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดที่ต้องการ ส้มโอนะครับจะซื้อไปกินซื้อไปรับประทานซื้อไปขายก็ขอเชิญได้นะครับที่ตลาดไทยครับ อันนี้เป็นทับทิมครับผมนะครับส้มโอทับทิม เยอะแยะมากมายนะครับหลายร้านมาก นี่เป็นส้มโอขาวน้ำผึ้งครับผมนะครับ นี่ปอกเรียบร้อยนะครับ เป็นทับทิมนะครับนี่ปอก ปอกแล้วไปแพ็คนะครับนี่แพ็ค ขายเป็นแพ็คครับผม ส้มโอขาวน้ำผึ้งครับผมอันนี้เป็นขาวน้ำผึ้งลูกใหญ่ ราคาไม่แพงนะครับ มีตั้งแต่ราคา สิบกว่าบาทยี่สิบกว่าบาทสามสิบบาทผมนี่ส้มโอขาวน้ำผึ้งนะครับลูกใหญ่ สวยสดงดงามนะครับนี่ตลาดค้าส้มโอที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับ ที่ตลาดไทยครับผมครับ จำหน่ายส้มโอนะครับ ส้มโอทองดีส้มโอขาวน้ำผึ้งส้มโอทับทิมสยาม นะครับปากพนังครับสีแดงครับผม กิโลกรัมละห้าสิบบาทครับผมครับ สีแดงนะฮะทับทิม ทับทิมสยามปากพนังครับ สวยสดงดงามครับดูน้องๆนะครับนั่ง ปอกนั่งแพ็คครับผม ช่องอ้วนมาลีสตอรี่นะครับ พาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี มาชมบรรยากาศตลาดค้าส้มโอ ที่ใหญ่และเยอะที่สุดอยู่ที่ตลาดไทนะครับผมเนี่ย จำหน่ายส้มโอนะครับขาวน้ำผึ้งหวานยันตับนะ หวานยันตับ ส้มโอขาวน้ำผึ้งครับคัดเอเอนะ สวยสดงดงามนี่ส้มโอทับทิมสยามปากพนังครับผมสีแดงนะครับ วิธีการปอกนะดูน้องๆครับเยอะแยะมากมาย ทีมงาน พ่อค้าแม่ค้าชาวตลาดไทนะครับ เยอะแยะมากมายครับ เยอะปอกส้มโอครับผมนี่ครับ มีเยอะแยะมากมาย ขาวน้ำผึ้งอ่ะปอกพร้อมแพ็คนะครับเนี่ย นี่เป็นส้มโอพันทองดีครับผมส้มโอพันทองดีนะครับ มาดูทับทิมสยามครับผม ส้มโอแดงๆนี่ครับ น่ารับประทานมากนะครับ กิโลกรัมละห้าสิบบาทครับผม สวยสดงดงามมากครับนี่ครับ อร่อยมากนะครับสีแดงออกหวานหวานนะหวานหวานหวานนะครับหวานเลยแหละฮะ สีแดงทับทิมสยามปากพนังครับผม จะเป็นส้มโอทองดีนะครับ ร้านทรัพย์สำรวยครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เพื่อนเพื่อนพีพี เอฟ ซี ท่านใดที่ต้องการส้มโอนะครับจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้นะครับ ที่ตลาดไทนะครับตลาดผลไม้ฤดูกาลนะครับตลาดค้าส้มโอที่ใหญ่และเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดนะครับ มีหลากหลายราคานะครับตั้งแต่ราคาสิบกว่าบาทยี่สิบบาทหรือว่าสามสิบบาทหรือห้าสิบบาท ก็แล้วแต่เกรดแล้วแต่เบอร์แล้วแต่ไซส์นะครับแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่ชนิดนะครับ อย่างส้มโอทองดีนี่ก็จะถูกกว่าเขานะครับส้มโอทองดีแล้วก็มาส้มโอขาวน้ำผึ้งนะครับหรือว่าจะเป็น ส้มโอทับทิมสยามนะครับ ราคาห้าสิบบาทนะครับห้าสิบบาท บอกเรียบร้อยนะฮะสวยสดงดงาม มีเยอะแยะมากมายนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดต้องการส้มโอก็ขอเชิญได้นะครับที่ตลาดไท ตลาดค้าส้มโอที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับวงเล็บถูกที่สุดนะครับ เป็นทองดีครับผมบอกเรียบร้อยนะครับ สวยสดงดงามมาก ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับมากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ